นี่กำลังทำอะไรอยู่ครับตอนนี้
เป็นอ่าการศึกษากระบวนการผลิตไวน์จากแตงโมค่ะ
อ่าฮะ
ก็
มีขั้นตอนอะไรยังไงมั้ง
เรา
ขั้นตอนการทำนะคะ ก็จะหั่นแตงโมเป็นชิ้นเล็กๆก่อนแล้วก็ต้มสิบนาทีค่ะไฟอ่อนๆแล้วก็เติมน้ำตาลทรายลงไปอะค่ะ
อือฮึ
จากนั้นก็หมักอย่างน้อยเจ็ดวันค่ะ แล้วก็ถึงจะเติมยีสต์ลงไป
อือฮึ
แล้วเราจะบ่มต่อด้วยถังหมักไวน์ค่ะ เป็นเวลาหนึ่งอ่าสิบถึงสิบสี่วันค่ะ
มีอะไรเสริมเพื่อนอีก
ก็ก็อ่าไวน์ของเรานะคะ เป็นไวน์จากแตงโมเป็นแตงโมเป็นอ่าผลไม้ที่มีตามท้องตลาดทั่วไปค่ะ แล้วมันเกินความต้องการของทางท้องตลาด แล้วพวกหนูสองคนนะคะเป็นแผนกวิชาอาหาร แล้วก็แผนกวิชาการโรงแรมที่จะต้องออกวิไลกันออกงานวิไลตลอด
อือฮึ ตลอด
จึงเลยคิดค้นการทำไวน์ให้เป็นผลิตภัณฑ์ของวิทยาลัยของตัวเองอะค่ะ แล้วก็ได้นำแตงโมค่ะ เข้ามาเป็นส่วนประกอบของการผลิตไวน์ค่ะ
ซึ่งไวน์ตามท้องตลาดทั่วไปรสชาติมันเป็นไง
ก็จะมีความเป็นฝาดค่ะ
ฝาด
ฝาดแล้วก็กลิ่นแอลกอฮอล์ค่ะ
แล้วของเรากินง่ายกว่าหรือว่าไง
กินง่ายค่ะ ง่ายกว่าค่ะ เพราะว่าที่ทำไวน์แตงโมคือแตงโมมันเป็นผลไม้ที่รักสุขภาพสำหรับคนที่อยากกินไวน์แต่ก็อยากอ่ารักสุขภาพไปด้วยแตงโมมันช่วยเรื่องอ่ามีวิตามินวิตามินเอค่ะช่วยเรื่องบำรุงสายตาแล้วก็ให้ความสดชื่น
อือฮึ
แล้วก็อ่า
อืม
เรื่องเลือดให้ไหลเวียนตามปกติค่ะ แล้วก็ไวน์ประโยชน์ของไวน์ก็คือช่วยอ่าต่อต้านมะเร็งค่ะ แล้วก็ชะลอความแก่ค่ะ
เดี๋ยวนะได้แตงโมมาปุ๊บทำอะไรต่อได้แตงโมมาแล้วได้เนื้อมา
ได้เนื้อแตงโมใช่ไหมคะแล้ว
ก็
อ่า
ก็นำมาเอาไปต้มค่ะ ต้มแล้วก็เพื่อเอากรองน้ำแตงโมมาค่ะแล้วก็ใส่ยีสต์แล้วก็เราไปใช่ค่ะ
ต้ม ครับ ตัวนี้ป่ะ
นี่คือเป็นยีสต์ค่ะ
อ่าใส่ยีสต์แล้วไงต่อ
ยีสต์แล้วก็ อ่า ใส่ยีสต์ใช่ไหมแล้วก็เราก็ไปนำไปหมักค่ะ หมักต่อหมัก
ไปบ่มค่ะอย่างน้อยหนึ่งสัปดาห์
ใช่ค่ะ
หนึ่งสัปดาห์
ใช่
ค่ะ
อืมแล้วต้องใส่น้ำตาลด้วย
ใช่ค่ะใส่น้ำตาลด้วยน้ำตาลทราย
ใช่ค่ะ
อ่าแล้วกินหมักไว้นานไหมที่จะกินได้
อ่าอย่างน้อยหนึ่งสัปดาห์ค่ะ แต่ว่าถ้าเราหมักไปเรื่อยๆอาจจะทำให้ไวน์ใสแล้วก็อร่อยมากยิ่งขึ้นนะคะ
อ๋อยิ่งนานยิ่งยิ่งอร่อยใช่ไหม
ยิ่งอร่อยค่ะ
อย่างเนี้ย หนึ่งสัปดาห์
อันนี้สิบสี่วันค่ะสอง
ดมได้ไหม
ได้
อ่ะแล้วไม่ได้ไม่เป็นไรถือว่าพูดกันอันนี้ดูดูชัดๆนะ อันนี้เย็นเลยนะ
เย็นค่ะ
ว่าต้องทานเย็นๆนี่กินกันทุกวันเลยพวกเรา
อ่า <laughs> ไม่ได้กินนานเลย
โอเคโอเคอ่ะ
ค่ะ
ถ้าใครสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมก็ลองสอบถามน้องได้อยู่อยู่แผนกอะไรพวกเราเนี่ย
อ่า
อ่าเป็นแผนกคหกรรมค่ะแผนกอาหารแล้วก็แผนกการโรงแรมค่ะ
จากวิทยาลัยอาชีวศึกษาลพบุรีค่ะ
อ๋อ ตรงตรงสายเลยนะแผนกอาหารแล้วก็การโรงแรมเอาไปใช้ประโยชน์ได้โอเคขอบคุณมากครับ กระบวนการผลิตไวน์แตงโมครับ